นี่ไงได้
อ่ะแล้วใช่ไหม
แล้ว
โอเค
แต่มันมันอาจจะไม่มีเสียงนะบางที คิดว่ามันไม่มีเสียงนะแอบของเครื่อง
มันจะมันมีเสียงกูเข้าไหม
ไม่น่าจะมีว่ะเพราะเพราะว่าตั้ง ค่าให้เครื่อง มันตั้งค่ามันให้ดี
อืม
คือมันเป็นของโทรศัพท์
อืม
ทำไมมันช้าเนี่ย
ไม่รู้ดิ รอดูกัน
นอกก็ไม่ได้ลงมา
นี่กูขึ้นเฮดบวกอะแต่เล่นได้คืออะไรวะ เขตมึงลืมฮิวอ่ะ กูได้ยินเสียงมึงหอบด้วย ทำไมมึงไม่ฮิวก่อนเข้าเกม เฮ้ยคนคนคนเขตเขตเดี๋ยวกูมองกัน
ว่ากูยังไม่เข้าเนี่ย
กูเจอคนกูเจอคน
ไอ้หายยังไม่เข้า
หมอบอยู่มันอยู่แถวๆทิศสองหนึ่งเก้าห้าทางนู้นนะเห็นไหมมีสองคน เฮ้ยสามคน เฮ้ยสี่คน
ไม่ค่อย
ถอยถอยถอย
ลองมีคน
สี่สี่สี่ถอยกลับมาก่อน เอา เฮ้ยไปยิงกูยิงกู เขตถอยมาก่อนเราไม่มีเลยนะ เฮ้ยแต่กูมีระเบิด
เบิร์ด ดูแล้วนะ
เออ
ไอ้
ตาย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  ตายตายตาย
เหี้ย เหลือแค่มึงอะมาตุม
เออกูตายแล้ว
กู
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง กูยิงสุ่มกูยิงมั่วกูยิงมั่ว รีรถ ไปไหนแล้ววะ
ไอ้